ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ เป็นวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม หวยซองม้าแดงเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มี FC คอมเมนต์มาหลายอยู่ ครับเนื่องจากว่าสาเหตุนะครับ มันราคามันแพงขึ้นเว้ากันง่ายๆพี่น้อง ครับเลขเขาเจ้ามันเข้ามันแม่น ก็อยากได้ราคาเพิ่มก็เลยบ่พากันไปเอามานะครับ ครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ ครับก่อนอื่นพ่อแต้มก็สิเว้าให้สู่พี่น้องฟังนะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นหวยซองม้าแดง หรือว่าเก่งสยาม นะครับ มีหลายๆช่องเอาไปลงนะครับแคปเอาไปลง นะครับ พ่อแต้มเห็นอยู่หลายช่องอยู่ นะครับ ต้นตำรับ คืออยู่พี่นะพี่น้องหวยซองม้าแดง หรือว่าเก่งสยาม นะครับ พ่อแต้มเห็นอยู่ซุ่มเขาเจ้าแคปไป หรือว่าดูดเอากระบจักพ่อแต้มกระบลูเอาไปลงนะครับหลายๆช่อง นี่ครับเก่งสยามนี่ครับที่พ่อแต้มลงให้พี่น้องไปแล้วนี่ เห็นบ่ครับนี่ ของพ่อเพชรนะครับเพชรพารวยนะ เพิ่นได้ไปเอามานะครับ แต่ว่ามีคนเอาไป ลอกเลียนแบบกันหลายช่องนะครับเนาะ ครับนี่คืองวดวันที่17พ่อแต้มลงให้ไปแล้วเก่งสยามนี่เลขเขาเจ้าก็เก่งอีหลี นะครับ บัดนี้หวยซองม้าแดง นี่ครับ พ่อเพชรเพิ่นเขียนชื่อกำกับไว้เพชรพารวยนะครับ ของแท้คืออยู่พี่ได้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มก็สิเว้าให้ฟังซื่อๆนะครับช่องอื่นเอาไปลงนั่นคือของปลอม นะครับ บ่ว่าจะเป็นเก่งสยามซองม้าแดง นะครับ เอางวดนี้ก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มพามาเบิ่ง นะครับ หวยซองม้าแดงนะครับ ครับวันที่17เนาะพี่น้องเนาะ17 มค 2567นะครับ ครับเขาเจ้าให้มาบนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่ง1ตัวเดียว นะครับ ครับเพราะมันจับคู่ให้นะครับ81 01นะครับ41 51นะครับ4หาง ครับส่วนตัวเน้นนะครับ ครับเน้นที่81 51นะครับ ครับ แต่ว่าจะลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งนะครับ ครับนี่ครับ17 มกราคม 67นี่คือหน้าปกนะครับหวยซองม้าแดงนะครับ เน้นบ่ครับรูปพ่อเพชรเพชรผ้ารวยนะครับ ครับส่วนตัวเลขมานี่ ครับ17 มกราคม 2567วิ่งเด่นบนล่าง1ตัวเดียวสีขาด1นะครับเพชรผ้ารวยเพิ่นเขียนไว้นะครับเขียนกำกับไว้ ครับจับคู่มี81 01 41 51นะครับเน้น81 51นี่ครับ บัดนี้เก่งสยามก็อยู่นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ครับมีหลายๆช่องเอาไปลงนะครับดูดไปลง ครับพ่อแต้มเอามาลงหลายงวดแล้ว เดี๋ยวพ่อแต้มสิให้เบิ่งอีก โอ้มันเบิดแล้วพี่น้อง มันโดนงวดเนาะมันก็เลยลบๆไป นะครับ เอาเป็นว่าต้นตำรับอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ หวยเก่งสยามนี่เห็นบ่พ่อแต้มลงให้ไปแล้วนี่เห็นบ่ครับมีส้นกันนะครับ เอาเปรียบเทียบใส่กัน อันนี้ซองม้าแดงพี่น้อง81 51ตัวเน้นเนาะครับเนาะ เอาคอยเข้าปังๆอีก เดี๋ยวพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรพารวยเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งมาให้พ่อแต้ม เอามาลง นำกันนะครับ เพราะว่าพวกผมพี่น้องมีหยังก็ ซอยๆกันนะครับ เอาขอให้เขาปังๆขอให้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ ครับเอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม